เออตะแก้วว่าคุณเอาแล้ว ก็จะได้เรื่อง
เอาละวะกับสบอกกันแน่
เอาละเด้อมาเด้อมาเด้อ อืม พักกันดิคุณ
อืม หอมเพลว
มื้อนี้สิพาแซ่บมาเด้อ
จอยพาแซบ
จอยพาม่วนพาแซ่บพากิน
จอยพาแซบแสงพาเน็ตนัว
เอามือนี่ละอืม มา
อืม ปุ่น
ฮัลโหลไหม
ใส่มือมันยังแซ่บ
ฮัลโหล มาเด้อกินพันป่าพุ่น
อืม
พักกับพักปลูกเองเด้อปลอดสารพิษ
อืม
ปลากันเอาไปเลยพุละโตเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นตาแซบบ่พุ่นน่ะปลานินบ้านเฮา
อืม
จอยจอยแฟมิลี่พากิน
แซบแซบ
อืม จอยแฟมิลี่ เนาะ
มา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 ใครจะกินน้ำกัน
เอเลีย
อยู่ออสเตรเลียเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแซ่บ ไม่ได้กินผัดปลา
อยู่ออสเตรเลีย
ประเด็กนัวนัวอันมักนัว
อืมไปเด็กนวลหมอ อืม มาผู้ใดอยากแซ่บเรามาเด้อมาเด้อแต่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กดซับสไครเด้ซับเข้าไปตะไคร้ค่ะ
บ่มักก็เลื่อนผ่านห้ามมาด่ากัน
อืม อืมห้ามดราม่าดราม่าบ่ดราม่ากัน ใส่มือ กินอันนี้ต้องใส่มือพันปูพันปลานะ
เราก็ว่าจ้ะ
อืมกินอร่อยแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บหลาย
แซ่บแท้แซ่บว่า
อืม
แซ่บกระเดียกระดอ
อืมอืม
เส้นน้อยๆผักบัว
อืม
ผักซีก็มีอีกได้เห็นบอกผักซีบ้านข่อย
อืม แซ่บ
จากสวนทั้งนั้นเลยนี่นะ
แซ่บเวอร์
จับปะเวอร์
อืม
แซ่บปักเวอร์ปลาร้าแซ่บเวอร์
พักกินเข้าไปโลดบ่ตุ้ย
อืม
อืม
มีปลาร้าแซ่บเวอร์อีก
แซ่บ อืม ผักชี ผักชีลาว แม่บอก
อืมผักซีลาว
ภาษาลาวผักชีลาว
อืมภาษาไทยเขา
ภาษาไทยบุรุ
ผักชี
ชีฝรั่ง เต็มที่มื้อนี้น่ะ
แซ่บเอาเลย
กูเลยบอกให้เจียวอย่างแซ่บดึงกินแต่หักหนังปลา
อีกคำนึงอีกคำนึง
คำนึงคำนึงเนาะ ขอคำใหญ่ๆเนาะ พ่อแม่พี่น้อง
ขอคำใหญ่
ผักดองเข้าไปหัวไชไข่เข้าไป
ๆอืม
เข้าไป
อืม แอปเปิลเข้าไป
ห้ามแอปเปิลนะบ่
ผักชีเข้าไป
อือหือ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลเขียว
หอมลาบเข้าไป อืม คำใหญ่ๆ
อืม
ผัก เพลเข้าไป
หอมแพรวก็มี หอมสะระ
บาดนี้ปลาเข้าไป
สะระแลลาวนี่นะสะระแลลาว
ปลาคำใหญ่ๆโลดบ่ต้องแยกมันเมิดปลานะนี่
อืม
บาดนี้ละเด้อ เอาละเด้อพี่น้อง
น้ำแจ่วน้ำแจ่ว
น้ำแจ่วเข้าไปน้ำแจ่ว
แซ่บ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 
เด้อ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  อื
อืม
โอ้ my god
ม
อืมเอาปุ้นเข้าไปแบบนี้นะ
อื ม อืม
อืม
อืม อืม
อันนี้อันนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บปากเวอร์อันนี้ อ๋อ
เออปากเวอร์แท้ๆเลยอันนี้นะ
อืม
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 ผักบะมดจานก็เสา
แซ่บจนพูดไม่ได้เลย
มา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 กินกับอัน มา enjoy กับจอยแฟมิลี่เด้อ แบบครอบครัว
ผักชม
จ้ำเข้าไป
อืม
อืม อืม หอม จิ้มเข้าไป
อืม
ขึ้นดัง
อืม อืมครับ
ผักบัวเจ๊
เอาแม่มันคำใหญ่ๆแม่ตา ยังไม่ได้ยอมมาแม่คำใหญ่ๆ
เพิ่นเอาแห้งจากละ
น้องคนหนึ่ง
อ่ะคำใหญ่ๆเจ้านะ
สองเทือละ
โอ้ยแซ่บ
ไอ้สอนสองเทือละ
โมแม่เขาพุ่นนะ
เชฟบักเวอร์สิ
เขาค่อยเอามาก็อันพักชุ่ม
ก็ของมึงขนาด
แม่นบ่
นี้
ป๋าถูก
ลายงามๆอุ่นเข้าไป
ที่กินแบบไหน
อู้ยาว
อีตามันมาป้าดถู
ห้ามด่ามากมา ใส่มือ
อืมจะเอาเข้าปากได้บนนี้นะ หนึ่งสอง อืม
อืมเอาจ้ะ
อื
แซ่บมาก
แซ่บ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 นี่
ม
อืม
น้ำแจ่วเข้าไป งวดเข้าไป เอาละเด้อเอาละเด้อ
อืม
อื ม อืม
หอมขึ้นดัง
แซ่บจนซึ้งเนาะตา
หอมขึ้น